มาต่อ EP 2 จากคลิปที่แล้วกันเลยแม่สาวอยากจะบอกว่าคลิปว่าวของพ่อเจมส์ครั้งเนี้ยยาวมากยาวจริงๆ เอาแล้วทำไมไอ้ลูกน้องคทาทองมันวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้ล่ะเรื่องมันก็มีอยู่ว่าหลังจากที่พ่อเจมส์ปล่อยว่าวข้ามคืนข้ามวันวันนั้นวันนี้มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แหละก็วันเนี้ยพ่อเจมส์ได้สั่งให้ไอ้ลูกน้องคทาทองอะมันไปเก็บว่าวที่ตกอยู่แล้วไอ้ว่าวตัวเนี้ยมันก็ตกไม่ใช่ใกล้ๆซะด้วยสิข้ามต้นไม้ไปไม่รู้จะกี่ต้นข้ามหลังคาบ้านคนไปไม่รู้จะกี่หลังพอหัวหน้าช่างเจฟก็เห็นไอ้ลูกน้องคทาทองมันวิ่งไปวิ่งมากล้าๆเก่งๆหัวหน้าช่างเจฟเขาก็เลยบอกมานี่มานี่เดี๋ยวจะพาไปเองเอาแล้วพ่อเจมมันยืนอื่นๆอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะอย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าพ่อเจมเนี่ยมีเทคนิคดีๆอีกแล้วมีเทคนิคดีๆอะไรก็บอกเขาไปบ้างพ่อเจมบอกต่อให้ว่าตกไกลแค่ไหนตกไกลเป็น10 โลนี่พ่อเจมก็ไม่เคยว่าแหมกะทีแท้พ่อเจมมีตัวช่วยในการม้วนเชือกว่าวนี่เองแม่สาวก็ว่าแล้วทำไมปล่อยว่าวข้ามคืนข้ามวันขนาดนั้นจนชาวบ้านชาวช่องเขาแห่มาถามว่าเอ๊ะใครปล่อยว่าวตอนกลางคืนแหมกับพ่อเจมกับน้องเจฟนี่แหละไอ้เรื่องแบบเนี้ยพ่อเจมกับน้องเจฟเขาชอบนะส่วนไอ้คนที่แย่นั่นคือลูกน้องคทาทองต่อให้ว่าวตกไกลแค่ไหนลูกน้องคทาทองก็ต้องเดินไปเก็บเนี่ยเป็นคนปล่อยแล้วก็ต้องเป็นคนเก็บด้วยพ่อเจมบอกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไอ้ว่าวมังกรของน้องเจฟเนี่ยปล่อยข้ามคืนได้แค่2 วัน 2 คืนเองเดี๋ยวจะประดิษฐ์ตัวใหม่ให้น้องเจฟไปให้รู้แล้วรู้รอดซะเลยและเพื่อเป็นการไม่รอช้าพ่อเจมก็ลงมือประดิษฐ์ว่าวตัวใหม่ให้น้องเจฟเลยคลิปนี้ก็เป็นคลิป EP 2 จากที่พ่อเจมประดิษฐ์ว่าวตัวใหม่ให้น้องเจฟแต่เอ๊ะแม่สาวดูทรงแล้ววันนี้พ่อเจมกับไอ้ลูกน้องคทาทองจะประดิษฐ์ว่าวตัวใหม่ให้น้องเจฟสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหกับไอ้ลูกน้องคทาทองเล่นหัวเราะกันตลอดงานสักขนาดเนี้ยวันนี้มีหวังว่าวของน้องเจฟจะได้วิ่งหรือเปล่าเนี่ยแม่สาวดูทรงแล้วไม่น่าจะได้วิ่งแน่ๆวันนี้แม่สาวโมโหก็เลยเข้าไปถามว่ามันหัวเราะอะไรกันนักกันหนาไอ้ลูกน้องคทาทองมันบอกว่าไม่รู้ลูกพี่ผมเล่าเรื่องอะไรบอกอยากจะเป็นอาเลวัตอาเลวัตบอกถ้ามึงอยากเห็นว่าวกูขึ้นมึงก็ต้องไปดูต้นทางให้กูเอ๊ะแม่สาวก็งงๆพ่อเจมพูดอะไรให้ลูกน้องคทาทองมันฟังทีนี้ไอ้ลูกน้องคทาทองมันก็หัวเราะกิ้งเลยมันบอกว่าเวอร์ผมไม่ทำแล้วผมหัวเราะท้องแข็งไปหมดแล้วขอเปลี่ยนเป็นยาพาราได้ไหมส่วนไอ้ลูกพี่อย่างพ่อเจมส์เลือกกระตังหน้าตั้งตาทำว่าวต่อไปเอามัดเชือกเข้าไปส่วนไอ้ลูกน้องอย่างไอ้คทาทองนึกก็นั่งเท้าคางดูพ่อเจมส์ต่อไปเอาแล้วอย่างนี้สรุปยังไงในเมื่อพ่อเจมส์กับไอ้ลูกน้องคทาทองเนี่ยนั่งทำว่าวโดยที่ไม่ได้ตั้งใจแม่สาวเห็นแล้วแม่สาวก็จะเครียดแม่สาวก็เลยไปถามน้องเจฟว่าสรุปน้องเจฟเนี่ยจะเอายังไงจะจัดการพ่อเจมส์กับไอ้ลูกน้องคทาทองยังไงดีน้องเจฟบอกไม่เอาแล้วว่าวพ่อเจมส์ประดิษฐ์ให้ทีไรว่าวก็ไม่ขึ้นสักทีเปลี่ยนจากว่าวเป็นปืนฉีดน้ำดีกว่า